สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอดวานซ์อาร์ม นะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกท่านได้ชมกับโฉมปืน subcompact อีกหนึ่งโมเดลนะครับ จากค่ายแบรนด์ของ Sig Sauer นะครับผม ตัวนี้เองก็จะเป็น ปืน โพลิเมอร์นะครับผม เป็นรุ่น Sig P สามหกห้า นะครับผม ตัวปืนนะครับ เฟรม ก็จะเป็นโพลิเมอร์ สไลด์จะเป็นเหล็กนะครับผม ศูนย์หน้า ศูนย์หลัง เป็นศูนย์ใน sight มาให้เรียบร้อย มี safety มาให้ซ้ายและขวาก็คือมาคู่เลยนะครับ magazine นะครับผมเป็น magazine แบบเหล็กนะครับผม ตัวนี้เองก็บรรจุกระสุนในแม็กได้ถึงสิบนัดนะครับ มีตัวรองนิ้วก้อยมาให้เรียบร้อยนะครับ มีรางนะครับผมสำหรับไว้ เสริมหล่อนะครับ ในเรื่องของไฟฉายเลเซอร์นะครับ มารองรับเรียบร้อย ตัวปืนเองก็มีไซส์กระทัดรัดนะครับผมเท่าขวามือเลยครับ เป็นปืนที่ออกแบบ มาแบบ subcompact นะครับ ให้ความบางนะครับ แล้วก็จับสบายมือนะครับสำหรับตัวนี้ วิธีการ ถอดดูแล service ด้านในนะครับ ก็คือค้างสไลด์ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ค้างสไลด์หลังจากนั้น มันจะมีสลักอยู่นะครับผมสลักด้านข้าง หมุนลงให้เป็นอยู่ในแนวตั้ง สี่สิบห้า องศาในลักษณะนี้นะคะผม หลังจากนั้นก็ปลดสไลด์นะครับปลดคันปลดสไลด์ลงนะครับ ประคองสไลด์นิดนึง แล้ว ค่อยดึงออกนะครับผม ตัว guide rod นะครับ เป็น guide rod แบบ แบนอยู่ด้านหลังนะครับ กลมอยู่ด้านหน้า ก็จำง่ายๆเลยนะครับ หากใส่ประกอบกับ ก็ ด้านกลมอยู่หน้าลำกล้อง ส่วนด้านแบนอยู่ท้ายลำกล้องนะครับผม ส่วนลำกล้องเองก็ สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวปืนนะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ก็ ออกแบบมาเป็นปืน subcompact ที่เหมาะนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Sig Sauer เราประกอบกับกันนะครับ ก็ใส่ลำกล้องลงตามล็อกของเขา ส่วนตัว guide rod นะครับ ก็จะมีตัวบากไว้นะครับที่ ตรง ลำกล้องนะครับผมก็ เราใส่ guide rod เอามือช่วยดันนิดนึงครับ ดันเดินหน้าเพื่อจะกด guide rod ให้ไปอยู่ในล็อกของเขาที่เขาบากไว้ หลังจากนั้นก็ใส่ เฟรม ไปในสไลด์ได้เลยนะครับผม จังหวะที่ใส่เนี่ยนะครับผม ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เราถอดนะครับ ก็คือต้อง ค้างสไลด์ อีกรอบหนึ่งแล้วก็หมุนสลักขึ้นให้ไปอยู่แนวนอนนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นอันว่าเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอด ตัวปลดคันสไลด์ลงเพื่อจะดูความเรียบร้อยอีกครั้ง นะครับ ตัว Sig Sauer เองนะครับ ก็จะมี การทำออกแบบมา ที่เป็นปืน subcompact ได้เหมาะมือนะครับสำหรับรุ่นนี้เหมาะกับผู้หญิงนะครับ และคุณผู้ชาย หลายๆท่านที่ อยากพกซ่อนนะครับผม Sig Sauer พี สามหกห้า ครับ ตัวนี้เลย อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปกับผมจูน แอ็ดวานซ์อาร์ม นะครับผม สวัสดีครับ